ที่นี่จิมทอมสันฟาร์ม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชม เรามาดูเขา เรามาดูดอกไม้นะคะ ภูเขาสวย ดอกไม้งาม ดอกคอสมอสค่ะ คอสมอสเขาจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะคุณผู้ชม จิมทอมสันฟาร์ม ถ้าเราจะเข้ามาที่ยังในสวนนะคะ เราต้องนั่งรถรางมาค่ะ จิมทอมสันฟาร์มนี้เราจะมีค่าเข้าชมนะคะ สำหรับผู้ใหญ่คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เขาเปิดฟาร์มแค่ปีละครั้งเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ชื่นชอบดอกไม้ ชื่นชอบธรรมชาตินะคะ เขาก็มาเที่ยวชมกันค่ะ ใกล้จะปิดฟาร์มแล้วนะคะ ปิดฟาร์มวันที่สองมกราคมสองห้าหกเจ็ดนี้แล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินไปชมนะคะ เดินเข้าไปดูมันจะมีการแสดงวิถีของ อีสานบ้านเรานะคะ กล้องสั่นนิดนึงค่ะคุณผู้ชม จะพยายามไม่ให้สั่น นี่ดอกไม้ ดาวกระจายสีเหลืองๆค่ะ เขาบานมาเต็มที่ละ แล้วก็ถึงคราวร่วงโรยนะคะ ก็ร่วงโรย ก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะคะ คุณผู้ชม ก็เหมือนกับ เราที่ตอน อายุมากแล้วแก่แล้ว <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้ นี่สวยงามค่ะคุณผู้ชม สวยงามตามแบบฉบับ มีดอกหญ้าแซมด้วยนะคะ ดอกหญ้าก็สวยไปแบบดอกหญ้า ดอกไม้ก็สวยไปแบบดอกไม้ ถ้ามาอยู่ด้วยกัน ก็เข้ากันดี <laughs> อยู่ด้วยกันได้ นี่สวยงาม มีคนมาทำคลิปเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ที่สวยงามร่มรื่นค่ะ สวยงาม ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะคุณผู้ชม เย็น ต้นนี้เขาเรียกจามจุรี
ในอีโนลงไปเล่น อันนี้เหมือนหลอนเนาะ อุ้ย ตกใจนะว่า
เออแล้วมีคนยืนอยู่ เป็นกลางคืนเนาะ เด็ดเลย เอา
นี่มาดู ดูรถรางค่ะคุณผู้ชม
ค่ะและยังมีชาข้าวด้วยค่ะท่านใดนะคะยังไม่ได้ลงไปชิมสามารถลงณจุดนี้ได้ค่ะ
โอ้ยมีชาข้าวด้วย คอนเซปต์ปีนี้คือข้าวยี่สิบสายพันธุ์ค่ะคุณผู้ชม
และจากจุดนี้นะคะท่านสามารถเดินขึ้นไปที่หมู่บ้านอีสานได้แต่หากท่านใดไม่สะดวกก็สามารถนั่งรถขึ้นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะทางด้านหน้านี้นะคะจะเป็นโรงสีข้าวเก่าอายุกว่าร้อยปีค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไปดูโรงสีข้าวเก่าดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
และขอเรื่องสมุนไพรของทุเรียนที่ใช้ของมา ค่ะ
โรงสีข้าวเก่าอายุร้อยปี เดี๋ยวตามไปดูดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวตามไปดูนะคะ